เยอะ เฮ้ย
และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ไปไหนเนี่ย
<coughs> นี่เลย เดี๋ยวพามาดู D-Max All New กันนะครับ เหมือนเซตไว้เลยนะ
เออ
ไม่ได้เซตไว้หรอก
เฮ้ยใช่ปะ
ก็ทั้ง3คันนี้มันจะมีความแตกต่างระหว่างความท็อปกันอยู่นะครับ แล้วก็คันไหนท็อปแบบไหนราคาเท่าไหร่ปีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปชมพร้อมๆกันได้เลยครับผม ไปครับ ก็สวัสดี ทุกท่านยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาพบกับฟุก KR Smart Car วันนี้นะครับก็จะพามาดูเป็น D-Max All New นะครับผม 1.9 4 ประตูยกสูงทั้ง 3 คันนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่คันแรกนี้ นะครับผมเป็น 1.9 นะครับ ปี 2023 เลขไมล์ 9,990 กิโลเท่านั้นเองนี่ครับ ลองมาดูมาชมกันใกล้ๆได้เลยครับผม คันนี้ได้เป็นตัว LDA นะครับผม เลขไมล์น้อยนะครับ เกียร์ธรรมดา ราคาอยู่ที่ 669,000 บาทเท่านั้นนะครับ เรามาดูกัน แต่ว่ารถเนี่ยเราเอามาให้มันทำให้มันเปื้อนเฉยๆ <laughs> ก็เดี๋ยว ต้องเอาไปขัดล้างทำสปาให้ใหม่นะ
อันนี้เดิมหรือเปล่าพี่บุ๊ค
เนี่ยเดิมๆทั้งหมดเลย EGR ไม่อุด นะครับ น็อตฝากระโปรงเม็ดอาร์คซีลกาวนะครับน็อตแก้มต่างๆแผ่นเพจ นี่ตะกร้า <laughs> แล้วก็นะครับผมแผ่นเพจเนี่ยพอมันเป็น23อ่ะเขาก็จะระบุปีคศมา แต่ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้มันจะยังไม่มีนะ อันนี้มันเป็นจุดสังเกตเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็แม็กยางดูแลให้แล้วเรียบร้อยนะ เราขายรถนะครับ เราไม่ได้ขายล้อแม็ก
นะ
เป็นไง
ก็บอก
แต่เราก็คือใส่ล้อแม็กให้นั่นแหละนะครับ
เออ
เดี๋ยวลองดูด้านนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถ ด้านนู้นนะครับ669,000 บาทครับพี่ๆทุกท่าน คุณลูกค้าทุกท่านครับ ก็ จะให้ส่วนลด แล้วกันนะครับไปรอแป๊บนึง นี่ ก็อันนี้เป็น LDA นะ LDA ก็คือตามขอบคอนโซลพวกนี้มันก็จะเป็นสีเทา เทาเข้มๆตัดกับเทาอ่อนนะ มันจะแบบไม่ใช่งานโครเมียมแล้วก็คอนโซลอะยังไม่ได้บุหนังนุ่มนะ
อืม
อันนี้เป็นคอนโซลแบ
เฮ้ย
บนี้อยู่
มงคลเปิดโต๊ะให้เปียกหน่อย
<laughs> <laughs> เกือบ แป๊บนึงนะอันนี้จอสกรีนนะครับมี กล้องถอย
โอ้พร้อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็จอเครื่องเล่นก็คือขนาดเท่านี้
อืม
เดี๋ยวขนาดเท่านี้นะเดี๋ยวทุกท่านจำกันไว้ให้ดีนะ
เฮ้ย แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่ อ่ะก็พวงมาลัย multifunction นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็เลขไมล์ครับ 9,990
อืม
กิโลและอีกอย่างหนึ่งนี่ครับ
คืออะไรครับ
โอ้ทุกอย่างเหมือนเซ็ตไว้แล้วเลย
อย่าบอกนะ
ผมได้ไปเข้าสูตรมาให้แล้วนะแล้วก็
เฮ้ย
อันเนี้ยได้โปรแกรมขยายรับประกันด้วยนะ โอ้เล็บดำปีเลย
ครับ
ไม่ตัดเลย
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไป
อ่ะ นี่ครับก็ ไปสิ้นสุดการรับประกันครับที่21กรกฎาคมปี2571เลยนะนี่ปีอะไรนะ67 อ่ะ
อืมนี่ปี67อีก
68 69 70 71
4 ปีอ่ะ
เอา71ไว้ในใจ <laughs> เดี๋ยวยืดเยื้อเดี๋ยวยืดเยื้อครับ
โอเค
อ่ะนี่ครับผมก็คือวารันตีที่5ปีหรือว่า 160,000 กิโล
ครับผม
ใช้กันแบบยาวๆ โอเค
ฝ้าเพดานเป็นไงครับอโป
ฝ้าเพดานก็ <laughs> รุนอยู่เลยอ่ะก็คือเมียก็คือตรงเนี้ย มีตำหนิรอยเจิมนะ
อืม
ก็แจ้งชัดเจน
แจ้งกันไว้
ใช่ โอเค ที่เหลือก็ผ่าน
ผ่านเนาะ โอเคครับ
นะเดี๋ยวแวะให้ดูประตูหลังแล้วเดี๋ยวจะได้ไป จัดโปรกันที่ท้ายรถดีกว่า
โปรท้ายรถว่ะ เปิดท้ายเหรอ
โปรเปิดท้ายนะครับ
นี่ ไปครับ
โอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ เราเคยแบบรีวิวไปบ้างแล้วแหละแต่ว่าวันนี้เราจะมา จัดโปรโมชั่นให้นะครับ จัดโปรโมชั่นให้นี่แม็กไลเนอร์ตัดขอบแล้วนะกันชนท้าย กล้องถอย ยางอะไหล่นะครับช่วงล่างเดิมๆจากศูนย์นี่ครับผมมีให้เห็นนะ ที่ KR
อืมยังไม่เอี่ยมอยู่เลยอะ
ครับคันนี้นะ 669,000 บาทเนี่ยผมลดราคาให้เลยครับวันนี้ อีก 20,000 บาทครับ
จริงเปล่า
ในคลิปนี้นะ ลดให้เลยอีก 20,000 เหลือ
อ่า
649,000 บาทเท่านั้นครับ 649,000 บาทรีบเลยนะ ติดต่อมาก่อนจองก่อนได้ก่อนนี่ฝากไว้ด้วยครับคันแรกนะ 1.9 LDA ครับปี 2023 ครับผมเลขไมล์ 9,000 โลมา ต่อที่คันถัดมาครับคันนี้ก็จะได้สีพิเศษหน่อย คันนี้ครับปี 2022 ได้สีเป็นสีเทาไอล่าโอเพก นะปี 2022 ครับ 4 ประตูยกสูงเกรด เกรด Z เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกรด Z เนี่ย แตกต่างจาก LDA แบบไหนบ้าง
อ่า
โอเค ก็สีสัน โดยรอบครับ เดิมๆ สวยๆ บางๆ บองๆ แบบนี้นะ นี่เดี๋ยว
สีเดิมเลยอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเปิด ห้องเครื่องให้ดูก่อน นะครับ แล้วก็คันนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่ จะลดราคาให้เท่าไหร่ เดี๋ยวเจอกันที่ ท้ายรถ
ไม่ โบเปิดท้ายทุกคันเลยอะ
เราจะยังไม่เปิดราคานะ เราจะให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อน คันนี้ปี 22 ใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยแผ่นเพจเลยเขาก็ยังไม่ได้ระบุปีมา เขาจะมาระบุปีก็คือ 23 นะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะ
เป็นไงครับฝากระโปรงน็อตฝากระโปรง
นี่ครับ ไม่มีร่องรอยการแกะการถอดครับผมเม็ดอาร์คครับ ทุกอย่างอยู่ครบ องค์ประกอบ
สีเขาฉ่ำจัดเลยนะ
ใช่ครับ ภาษีพรบดูแลให้ ถ้าไม่มั่นใจในเรื่องของโครงสร้างนะ เราก็มีบริษัท สื่อกลางนะครับผมเป็นบริษัทชั้นนำจากญี่ปุ่นเลยมาตรวจสภาพให้กับทางเรา มาครับ มาดูด้านนี้กัน ด้านนี้ก็ล้อแม็กนะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิม0ขอบ18นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว4เส้นครับ ยาง265 60ขอบ18ลายก็จะซิงๆหน่อยนะครับ บันไดข้างคิ้วกันศาสตร์นะครับ ไฟเลี้ยวมุมกระจกมือเปิดโครเมียม มีให้เห็น จะเปิดมาเนี่ย
โหแตกต่างกันเลยปะ
แตกต่างตั้งแต่เรื่องเบาะแล้วนะครับผมเบาะก็คือจะเป็น เบาะหนังรอบคันนะครับ มาดูกันครับ
โหแดดแรงเวอร์ ปิดประตูเข้ามาหน่อยอะ
ได้ครับ
โอเคครับ แดดแรงเกิน
แดดมันฟู ก็เดี๋ยวไล่ตั้งแต่คอนโซลเลยนะ
อ่ะมีอะไรแปลงใหม่
เนี่ยคอนโซลเนี่ยบุหนังนุ่มๆมาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เออว่ะนุ่มจริง
นี่ไงครับ แต่เสียงก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
<laughs> คล้ายๆเดิม
นะครับ แล้วก็ ข้อแตกต่างก็คือเบาะเนี่ย ถ้าเป็นปีที่เปิดตัว 2020 นะ 19 20 21 ต้นปีอะไรเงี้ย
ครับ
มันเป็นเบาะหนังธรรมดา ถ้าในเกรด Z นะแต่ถ้า
อืม
Coolmax อ่ะ มันจะมาอยู่ตั้งแต่ 21 ปลายปีก็คือหน้าเขี้ยวสั้น
อ่ะ
เบาะคุณหน้ามันจะเป็น Coolmax นะครับ
อ๋อ
ส่วนเรื่องของจอเครื่องเล่นครับ ยังขนาดเท่าเดิม มีกล้องถอยหลังให้เหมือนเดิมนะครับผม
อืม
ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่โดดเด่นในของเรื่องจอเครื่องเล่นนะ แล้วก็จะมีส่งเรื่องเกียร์เนี่ย เริ่มมีข้อแตกต่างแล้ว
คืออะไรอ่ะสีเหรอครับ
นะครับ ใช่ครับผมในสีโดยรอบเนี่ย
อ๋อ
มันจะมีข้อแตกต่างแล้ว แล้วก็ พวงมาลัยครับพวงมาลัยก็คือจะเป็น แบบหุ้มหนัง
อ๋อ
พวงมาลัยหุ้มหนังนะ
อันนี้เราไม่ได้ไปหุ้มเองใช่ปะ
ที่ศูนย์เขาหุ้มมาให้ แล้วก็เนี่ยพวกงานโครเมียมเนี่ยมีเริ่มเข้ามาแล้ว
อ๋อ เริ่มมีให้เห็น
แล้วก็มี มัลติฟังก์ชันเนี่ยข้างหนึ่งเหมือนกันนะแต่อีกข้างหนึ่งคือระบบควบคุมความเร็วครับที่พิเศษได้เพิ่มเข้ามา
ครับ อืม
คันนี้ก็เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ100,000นะครับผมพอดีรถไม่ได้ปิดประตูต้องขออภัยด้วย
อ๋อ ได้ได้ได้
อ่ะเดี๋ยว เอามานี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมปิดให้
โอเคครับ นี่เลขไมล์อยู่ที่102,000 กว่าโลนะเนี่ย
โอ้
102,000 โลก็
อ่ะ
ปี2ก็ประมาณแสนโลปีหนึ่งก็ประมาณ 50,000นะเราก็เลยตั้งราคาให้มันถูกกว่า นะครับผมเดี๋ยวจะเหลือเท่าไหร่ ไปเรารับชมกันที่ท้ายรถ
นี่โปรท้ายรถ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะได้รับก็คือ ระบบแอร์นะมันจะมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วย
อ๋อได้ไปเดี๋ยวลงไปดูอ่า
อีกอย่างหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเปิดประตูแวะดูข้างหลังกัน นะครับ ย้ำนะครับวันนี้เกรด Z นะเนี่ยเบาะหนังมันจะเป็นเบาะหนังรอบคันแล้วก็ได้ แอร์หลังให้ด้วยนะครับรถเหลือกลับไปสปาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ
อืม ครับ
ต้องไปขัดล้างทำสปานะครับแล้วก็ฝ้าเพดานก็มี ตำหนิร่องรอยตามอายุการใช้งานนะครับก็คือ แจ้งชัดเจนครับผม อ่ะครับ สำหรับคันนี้นะก็ มีแม็กไลเนอร์ <laughs> ด้านท้ายคือเหมือนกันนะครับผมก็ไฟสวยๆนะไม่แตก ไม่บิ่นนะครับกันชนท้ายกล้องถอยแล้วก็โลโก้เกรด Z แล้วก็ ช่วงล่างครับช่วงล่างก็มีล้อยางอะไหล่นะครับผมช่วงล่างก็คือเดิมๆเลยท่อเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆครับไม่ได้มีการปรับแต่งมาแต่อย่างใดนะ สำหรับคันนี้เปิด
ไม่ใช่ ต้องเปิดท้ายก่อน
อ๋อโปรเปิดท้าย
เออ
โอเค มันเปื้อนหน่อย
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ อ่ะก็สำหรับคันนี้นะราคาครับเกรด Z นะครับพี่ๆทุกท่านปี22นะก็อยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นนะครับ649,000 บาทแต่สุดพิเศษครับในคลิปนี้ผมลดให้เลยทันที 20,000 บาทครับเหลือเพียง 629,000 บาทครับ
นี่อันนี้รถจริงปะ
สวยจริง อันนี้ปิดโปรละ ปิดท้าย อ่ะฝากด้วยนะครับผมคันแรกตัว LDA
เออ
คันที่2เกรด Z มาดูคันที่3ของวันนี้นี่ ป๊าบน้องส้มสมหวัง
รถอะไรครับ
นี่ ส้มสมหวังครับรถปี 2019 นะคศเป็นคศ2019 19 นะครับผมเป็นรถบ้านแท้นะครับเจ้าของเอามาขายให้เองเลยนี่ เลขไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับและที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ 1,900 รุ่น ZP ก็ถือได้ว่าท็อปแล้วเหมือนกันนะครับ ล้อแม็กยางดูแลให้แล้วนะ แล้วเดี๋ยว ให้ดู เครื่องยนต์ก่อน
ได้ครับ
นะครับผมว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันแต่งมันอะไรตรงไหน อย่างไรมาหรือเปล่านะครับ มาครับ รับชมไปพร้อมๆกันได้เลยแต่ว่าถ้ารถเนี่ยมันมีการได้ขัดล้างทำสปาขัดเคลือบเงาให้ใหม่อ่ะรับรองได้ว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสีมันจะเงาฉ่ำๆเลยอันนี้ก็ให้ดูกันแบบมุมกว้างๆนะครับผม รถก็ไม่ได้มีการปรับแต่ง
อืม
ใดๆมานะครับผมเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยนะครับนี่ให้ดูได้ ทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับผมบางจุดบางมุมก็เปื้อนบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวรถต้องไปขัดไปล้างทำสปาให้ใหม่ทั้งหมดเลย นะครับ
ไม่มีการ EGR มาแต่อย่างไรเลย
ใช่ครับผม โดยรวมก็โอเคแหละแล้วก็ข้อแตกต่างครับสำหรับภายนอกนะระหว่าง Z กับ ZP นี่ครับ มือเปิดคู่หน้าย้ำนะว่ามีทั้งคู่หน้าเลยนะ จะมีปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกให้ในตัว
อืม
นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรีวิว ภายในกันดีกว่านะครับผม มาครับมาครับ
โอ้โห
เบาะหนังนะ ปอนขับปลาไฟฟ้านะ
อืมใช่เหรอ
เนี่ยใช่นี่ไง
ผมอ้อมไปดูได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มา โอ้โห เครื่องฟรีสไตล์สิง่ายนะ
อ่ะมาไฟฟ้าปะ
นี่ไงเนี่ย
นี่
นี่โหลดท้าย
เออ
เป็นไง อันนี้นี่ยกหน้าโหลดหน้าก็มีนะแล้วก็ปรับเอน
อืม
1 2 3 4มันได้ปรับเขาเรียกว่าแปดทิศทาง
แปดทิศทาง
อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยว มาอยู่กับผมก่อนละกันนะครับ
เลขไมล์ยังไงครับพี่ฟู
เลขไมล์ก็เหมือนเดิมครับรถต้องปิดประตูก่อนนะครับผม ขออนุญาตสักครู่นะครับ
นี่
เลขไมล์24,590กว่าโล
โอ้โห
นี่
ใช้ได้นี่ยาวๆปะ
ใช่ครับผม โอเคแล้วก็เนี่ยพวงมาลัยอ่ะจะเหมือนกับเกรด Z นะ
อืม
ได้ระบบควบคุมความเร็ว หุ้มหนังแบบนี้หล่อๆสวยๆแล้วก็ เนี่ย
เฮ้ย
ข้อแตกต่างนะ
เดี๋ยว
จอ
เออ
จะได้เป็นจอเครื่องเล่นที่มีขนาดใหญ่ และที่สำคัญมีระบบนำทางให้ในตัว
อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ระบบแอร์ครับผม แสดงผลแบบดิจิทัล
ดิจิทัล
นี่แบบนี้
อ่า
ที่เหลือก็โอเคอ่ะก็คือข้อแตกต่างมันก็ ถ้ามันจะเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดเจนแจ๋วแหววจริงๆอ่ะมันต้องให้มันปีคศอ่ะมันต้อง
ใกล้ๆกัน
มันต้องปีเดียวกันไปเลยอ่ะอะไรประมาณนี้แต่เนี้ยคือปีมันแตกต่างมันก็อาจจะ
อืม
อย่างกักกัก option กันอยู่เพราะว่าในส่วนของตัว M อ่ะตัว M มันก็จะมาผลิตในหน้าเคี้ยวสั้น
ครับ
นะครับแล้วก็พวกสี เทาไอล่าโอเพกพวกเนี้ยที่ว่าคันก่อนนะเนี่ยนะมันก็จะมาผลิตในพวกหน้าเคี้ยวสั้นอะไรพวกเนี้ย
อืม
หรือว่าถ้าข้อมูลผมสับสนอะไรยังไงตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับหรือว่าพี่ๆมีข้อมูลที่ชัดเจน มากกว่านี้ก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้เลย
อืม
นะครับผม ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับก็จะได้เป็นกุญแจดอกรีโมทแบบนี้2ดอก2ลูก
อืม
โอเคครับไปเดี๋ยวไป ปิดโปรท้ายรถกันนะครับซึ่ง เนี่ยแอร์มีแอร์หลังนะครับ
มีปะ
นี่
เดี๋ยวแวะดูครับ
ได้ครับผมดับ
และที่แตกต่างอีกอัน แตกต่างอีกอันหนึ่งก็คือ นี่ประตูหุ้มหนังปะ
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ได้หุ้มหนังทั้งแผงประตูนะ
อ่าแค่ตรงนี้นะ
ใช่ครับจะมีแบบเป็นคลิปแบบงานหนังเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ยถ้าแบบหุ้มหนังทั้งบานน่าจะไม่ไหว โอเค
โอเค
ไป
ปะ
เดี๋ยวไปปิด ไปเปิดโปรท้ายรถนะครับผม คันนี้ก็แม็กไลเนอร์เดิมจากศูนย์นะครับ รถปีคศ 2019 เกียร์ธรรมดา 1.9 ZP นะครับมาเดี๋ยวดูโลโก้ก่อน นี่ครับกล้องถอยกันชนท้ายนี่ครับโลโก้ ไฟไม่บินนะครับช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยที่เราดูแลให้นะครับ
โอเคครับ
ท่อเดิมๆล้อยางอะไรมีให้นะครับผมกับคันนี้นะ 629,000 บาทครับ ปีคศ2019 แต่ว่าได้ตัวท็อป แล้วก็ได้สีพิเศษก็คือเป็นสีส้ม 629,000 บาทครับวันนี้ผมลดให้เลยทันทีอีก 20,000 บาทนะครับผมเหลือ 600,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นซื้อสดซื้อผ่อนครับผมให้ราคาเหมือนกันหมดนะ ไม่ต้องว่าได้ส่วนลดเยอะได้ส่วนลดน้อยอะไรก็ เราให้เท่ากันนะครับผมซื้อเงินสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับหรือว่าต้องการตรงไหนเพิ่มเติมโปรโมชั่นอะไรยังไงแบบไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้นะครับผมโทรหาแอดมินโทรหาเซลล์หรือว่าติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KRsmartCar เลยนะครับหรือว่าต้องการที่จะเข้ามารับชมรถตัวจริงครับสามารถเข้ามาได้ทุกวันครับที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่ครับผมก็อยู่เขตจังหวัดนครปฐมนะเส้นถนนมาลัยแมนครับช่วงหลักกิโลเมตรที่14อยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปสุพรรณบุรีครับ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรแบบไหนมาจัดโปรโมชั่นราคาให้ก็ฝาก ติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ